สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าใส บี เค ค่ะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เป็นวัน เอ่อ Vigilia di Natale นะคะ เป็นวันที่จะต้องกินรอ midnight นะคะ รอ midnight วันเกิดของพระเยซู ทุกๆบ้านก็จะมีต้นคริสต์มาส แล้วก็จะมี presepe ตรงนี้เขาเรียกว่า presepe นะคะ เป็น story ของพระเยซูที่วันที่ท่านเกิดนะคะ อันนี้ก็จะรอเที่ยงคืนนะคะ รอเที่ยงคืนถึงจะเอาพระเยซูมาใส่ไว้ข้างในนะคะ ตอนนี้ใส่ไว้ก่อน ไม่เป็นไร วันนี้ที่บ้านก็จะมีทานข้าวกันนะคะ ญาติญาติก็จะมารวมตัวกันที่บ้านค่ะวันนี้ แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนของขวัญ ก็จะมีการแลกเปลี่ยนของขวัญกันนะคะ ของขวัญพวกเราเราก็เตรียมไว้พร้อมแล้ว วันนี้ก็จะมีคุณลุงคุณป้า คุณอา แล้วก็ภรรยานะคะ ที่จะมาทานข้าวด้วย ก็มีหลานชายหนึ่งคนค่ะ บ้านเราก็หลังเล็กนิดนึง แต่เราก็โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ นี่ค่ะ โต๊ะเราก็จะมีจานข้าว เอ่อ มีถั่วกับแกล้มนิดหน่อยนะคะ ขนมปัง อันนี้คือเตรียมค่ะออเดิร์ฟค่ะ เดี๋ยวไปดูในครัวกันนะคะ ดูว่าพ่อครัวทำอะไรบ้าง อ่ะ ไปไหนแล้ว เจ้า ดูนะคะ วันนี้เราจะทำสลัดนะคะ สลัดของ เอ่อ ปลาหมึกค่ะ ปลาหมึกยักษ์ ที่นี่จะเรียกว่า insalata di polpo อันนี้แช่ในน้ำไว้ก่อน ต้มอะไรเรียบร้อยหมดแล้วค่ะ ทำไว้ตั้งแต่ตอนกลางวันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอถึงเวลาก็จะเอาออกจากน้ำซอส แล้วก็มาคลุกเลยค่ะ ก็จะมีผัก แล้วก็ แล้วก็จะมีพาสต้านะคะ วันนี้เราจะทำพาสต้าปลารวมค่ะ ก็จะมีปลาหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีเนื้อปลานะคะ เป็นปลาอะไรไม่รู้ ชื่อไทยไม่รู้จักนะคะ มีปลาหมึก มีกุ้ง แล้วก็มีหอย นะคะ นี่เราก็จะเตรียมน้ำต้มน้ำเปลือกกุ้งก้างปลาต้มไว้นะคะเอาไว้ ทำไว้ลวกเส้นหรือว่าเอาไว้หยอดในซุปนะคะนี่หัวปลา เตรียมไว้ทำซอสค่ะ อันนี้เป็น prima piatto แปลว่าจานแรกนะคะอาหารจานแรกของเราก็จะเป็นพาสต้าค่ะเพื่อนๆพาสต้าพาสต้าปลารวมนะคะแล้วก็อาหารจานที่สองของเราก็จะมีเป็น เอ่อ ปลาหมึกนะคะปลาหมึกเอ่อเขาเรียกปลาหมึกกระดองเหรอคะใช่ปลาหมึกกระดองในซอสมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆปลาหมึกกระดองในซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้วก็จะตามด้วย ผักนะคะ เป็นผักของบรอกโคลีของนาตาเลค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวจะเอาให้ดูชัดๆนะคะ เป็นมันจะเป็นเหมือนคะน้าบ้านเราค่ะแต่ที่นี่เขาจะเรียกว่าบรอกโคลีดินาตาเลนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เป็น มันฝรั่งอบค่ะเตรียมไว้นะคะเดี๋ยวจะเอาไปรวมกับ เอ่อบัคคลานะคะเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่จะเอาเข้าตู้อบพอดีตู้อบมันเล็กค่ะก็เลยใส่พร้อมกันไม่ได้เลยแยกส่วนนะคะเพื่อนๆอ๋อลืมไปแล้วว่าอีกอย่างหนึ่งเรามีหอยนะคะเพื่อนๆมีหอยแมงภู่ด้วยค่ะเดี๋ยวลวกแล้วก็เปิดแล้วก็กินออเดิร์ฟนะคะออเดิร์ฟของเราก็จะมีสลัดปลาหมึกแล้วก็หอยค่ะ นี่หลังบ้านของทุกๆบ้านเขาก็จะแต่งไฟนะคะเพื่อนๆบ้านเราก็แต่งได้แค่นี้ค่ะ เราก็ไม่ได้แต่งอะไรมากมายนะคะ เป็นไฟแสงสีเพื่อให้รู้ว่าโอเคนะให้เทวดาดูว่าบ้านเรามีเจซูนะคะท่านจะได้นำโชคนำลาภมาให้เรานะคะแสงไฟก็ส่อง ก็แสดงให้เห็นว่าโอเคบ้านเรามีแสงสว่างนะคะ ไฟสองร้อยค่ะ โอเค อันนี้เป็นเนื้อปลาบัคคาร่าของเรานะคะนี้ทำเองค่ะ ก็ไม่มีอะไรค่ะมีแต่เนื้อปลามะเขือเทศมะเขือเทศแห้งนะคะแล้วก็เป็นมะเขือเทศสดแล้วก็มี olive ค่ะ olive สีดำสีม่วง เอ่อแล้วก็เป็น ออริกาโน่นิดหน่อยนะคะจะไม่ใส่เกลือนะคะเพราะว่าบัคคาร่าเขาเค็มอยู่แล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้เราจะเอาเข้าอบเลยค่ะ จะอบที่ไฟสองร้อยนะคะแล้วก็ใช้เวลาประมาณ เอ่อครึ่งชั่วโมงค่ะเพื่อนๆเสร็จแล้วค่อยเอาออกมามิก กับมะ มะเขือเอ่อมันฝรั่งนะคะ สวัสดีพ่อครัวของเรานะคะเจ้า เจ้าเจ้า เจ้าซิโยเร
Ciao.
<laughs>
Lo sbattero.
พ่อครัวนะคะ ตีกันตายค่ะแย่งทำอาหารนี่เถียงกันตลอด ฉันชอบแบบนี้เธอชอบแบบนั้น โอเคค่ะหอยของเรานะคะ โอเค เพราะวันนี้พ่อครัวทำสลัดนะคะหนึ่งสลัด แล้วก็พ่อครัวก็จะทำอะไรอีก แค่นั้นนอกนั้นก็ช่วยกันนะคะเพื่อนๆ Oggi che giorno è?
La vigilia di Natale, ventiquattro dicembre.
วันนี้เป็นวันเอ่อเป็นวันที่รอพระเยซูเกิดนะคะ เพราะว่าเราจะฉลองกันกินด้วยการกินปลานะคะ Si mangia solo pesce, carne no, vero?
ventiquattro dicembre è la vigilia e c'è la tradizione che tutti gli amici, i familiari, le persone che si vogliono bene fanno la cena
อื ม อื
ed è una cena sopra di pesce, non, ci- non c'è la carne,
ม อ่าวัน นี้วันวันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบห้าคือหลังเที่ยงคืนไปพระเยซูท่านจะเกิดนะคะ
non ci deve essere la carne.
เป็นวันที่ยี่สิบห้าเป็นวันเกิดของท่านเยซู ทีนี้วันที่ยี่สิบสี่เนี่ย ทุกครอบครัวก็จะมารวมตัวกันทานข้าวมื้อเย็นด้วยกันนะคะ แล้วก็จะเป็นการทานปลาทุกชนิดนะคะ จะไม่มีเนื้อค่ะ วันนี้จะไม่มีเนื้อมีแต่ปลาค่ะ เป็นประเพณีของที่นี่นะคะ
E non devono, non deve mancare il baccalà e i broccoli di Natale.
เอ่อปลา ที่จะต้องกินปลาที่ต้องกินก็คือจะต้องมีบัคคาร่านะคะ ที่เราอบอยู่ในนี้นะคะเพื่อนๆนี่จะต้องมีนะคะห้ามขาดแล้ว
E il broccolo di Natale.
ก็บรอกโคลี di Natale questa นะคะ เป็นผักเป็นคะน้าของเรานั่นแหละค่ะ E poi domani?
Domani invece, il giorno di Natale,
อืม
si mangia <laughs> ancora un'altra volta a pranzo, tutti a pranzo, sempre con, su- normalmente con i familiari, gli amici, le persone che si vogliono bene,
อ่า อืมพรุ่งนี้ วันที่
e si mangia la carne.
พรุ่งนี้วันที่ยี่สิบห้าซึ่งพระเยซูท่านเกิดแล้วเราก็จะฉลองกันด้วยเนื้อ ส่วนใหญ่ก็จะก็จะเป็นทานกับครอบครัวอีกเหมือนเดิมนะคะพรุ่งนี้ก็จะเป็นทานมื้อเที่ยง ส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นเนื้อค่ะ เป็นเนื้อเป็นหมูสำหรือว่าเป็นเนื้อแกะค่ะ เนื้อแกะจะต้องทานนะคะ La carne di agnello
E poi
จะต้องทานหนึ่ง
ogni, ogni parte d'Italia ha la sua tradizione.
อืม Sì
Chi fa l'agnello, chi fa l'arrosto, chi fa il roast beef, chi
อ่าอ่าบางคนก็ทำเนื้อแกะบางคนก็ทำโรสบีฟตากิโน
ognuno, chi fa il tacchino, il pollo imbottito,
เนื้อ เนื้อ ไก่งวงเนื้อไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่
ognuno fa come, come vuole.
แล้วแต่ต้องการแต่ว่าเนื้อแกะต้องมีค่ะเนื้อแกะเป็นเนื้อที่เป็นเนื้อของพระเจ้านะคะเนื้อพระเยซูที่ท่านประทาน มาทุกคนจะทานเพื่อที่จะมีความโชคดีของ
E si mangia poi,
ชีวิต
e poi si mangiano Il panettone.
อ่าเสร็จแล้วก็เย็นนี้นะคะเริ่มจากเย็นนี้เลยค่ะต่อด้วยปาเนตโต้เนี่ยหมายถึงว่าเป็นขนมปังนาตาเลนะคะที่เขา
Le castagne,
เอ่อ อืม
le noci.
เออกินเยอะมากค่ะ แต่ที่ขาดไม่ได้อย่างอื่นไม่มีแต่ห้ามขาดเรื่องปาเนตโต้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปดูปาเนตโต้เนี่ยค่ะ Grazie signore.
Prego.
และนี่คือปาเนตโต้เนของเรานะคะเป็นยี่ห้อเราชอบกินยี่ห้อนี้ค่ะเตรมาเร่คือสามสาวนะคะสามแม่ครัว มันจะเป็นขนมปังแล้วก็มีไส้นี่ค่ะรูปแบบนี้เลย ข้างในก็จะเป็นผลไม้แห้งนะคะจะมีส้มแห้ง ถั่วแล้วก็มีอัลมอนด์ เปลือกส้ม เปลือกมะนาวองุ่นค่ะจะมีองุ่นค่ะองุ่นแห้งนะคะ
Questo è il panettone che si compra al negozio.
อืม
Poi ci sono i panettoni artigianali che fanno i pasticceri, fatti a mano.
อ่าอันนี้เป็นซื้อจากห้างนะคะซื้อจากร้านค้าแต่ก็จะมีที่เขาทำกันเองก็มีค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวรอญาติญาติมาแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะเมนูอาหาร ค่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมวิดีโอจนจบนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะขอบคุณที่กดติดตามค่ะขอบคุณเพื่อนๆนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ